รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับเอและ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่ช่วงแรกกับ Z Street วันนี้ขอเอาใจคนรักรถหน่อยนะคะ จะมีเทคนิคดีๆอะไรมาฝากกันนั้น ตามไปแซ่กันเลยค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับพวกเราสองคนครับในช่วงของ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu พี่ยุทธฮะวันนี้มีคำถามนะฮะเกี่ยวกับช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยและบางคนที่เจอกับสถานการณ์น้ำท่วมเขามีความจำเป็นครับจะต้องขับรถของเขา
ครับ ครับ ฝ่าไป
ผ่านไปบางทีน้ำลึกบ้างไม่ลึกบ้างไม่รู้เหมือนกันแต่ต้องฝ่าไป
ครับ ครับ ครับ
เราต้องทำยังไงบ้างครับ
กรณีที่เราขับรถไปในสภาพเส้นทางต่างๆแล้วก็บังเอิญครับ
ครับผม
ช่วงนี้คือช่วงฤดูฝน
อืม
การขับรถผ่านช่วงที่น้ำท่วมเราจะไม่สามารถคาดการณ์ได้นะครับว่าด้านหน้าน้ำท่วมลึกแค่ไหน
ครับ ครับ
หลักการง่ายๆครับ คือจุดแรกนั้นเราใช้รถประเภทใดอยู่
อืม
เป็นรถยนต์นั่ง เป็นรถปิกอัพ
อืม
เป็นรถประเภทแบบตรวจการหรืออย่างไรนะครับถ้าเป็นรถยนต์นั่งก็ต้องหวาดเสียวเล็กน้อยนะครับ
ครับ ครับ แน่นอนเลย
เขาก็เลยมีภาพจำครับว่าถ้าทุกท่านมองมาทางผมนะครับ ก็คือเลนซ้ายสุดของท่าน
<laughs> ครับ
ถ้าถนนเป็นแบบสามเลนช่องทางการจราจรซ้ายสุด มักจะเป็นจุดที่ต่ำที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือช่วยเลี่ยงไปขวาสุด ในกรณีขับรถยนต์นั่ง
ครับผม
จุดต่อมาก็คือว่าเราเองต้องสังเกตรถคันข้างหน้า ถ้าท่านใช้รถแบบรถยนต์นั่ง ขนาดสักเครื่องยนต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซีซี หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ก็ดูรถประเภทคล้ายๆท่าน อาจจะยี่ห้อเดียวกันยี่ห้ออื่น
อืม
แล้วก็เทียบเคียงดูว่าความลึกของน้ำนั้นประมาณคันหน้าจุดใด
อ๋อดูดูสังเกตจากล้อสังเกตจากคันหน้าว่าเขาน้ำประมาณไหน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม
ทีนี้ถ้าเราเทียบความลึกที่เกิดขึ้นนะครับ บางครั้งก็ต้องดูดีๆนะครับว่ารถคันข้างหน้าท่านนั้นเก่าใหม่ขนาดไหน รถยนต์นั่งรุ่นเก่าๆเนี่ย ถ้าครึ่งหนึ่งของล้อพอดีก็คือประมาณสักใต้ท้องรถ
ครับ
แต่วันนี้ถ้าเราวัดแบบนั้น
อืม
มันก็จะท่วมประตูแล้ว
อืม
น้ำก็จะผ่านธรณีประตูเข้ามาเพราะฉะนั้นก็คือต้องมองว่ารถยนต์นั่งรุ่นใหม่นั้นคือน้ำมีโอกาสที่จะเข้าได้ง่ายขึ้น
ครับ อืม
สิ่งแรกคืออย่าให้เครื่องยนต์นั้นมีภาระ
อืม
บางท่านอาจจะตัดการใช้ในส่วนของระบบปรับอากาศคือแอร์ก่อนชั่วคราวนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ช่วงการขับถ้าเรายังมีอัตราเร่งต่อเนื่อง ก็หมายความว่าถ้าท่านขับเกียร์ธรรมดาก็ได้เกียร์อัตโนมัติก็ได้
อืม
รถยนต์ต้องมีการเดินต่อเนื่อง นั่นคืออัตราเร่งต่อเนื่อง
อืม
เมื่อรถยนต์ขับผ่านแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็จะพอคาดการณ์ได้ว่าเครื่องยนต์ที่เป็นแบบเบนซิน
อะฮะ
เขาอาจจะต้องเร่งเครื่องยนต์เบาๆเพื่อให้มีแรงดันของไอเสียออกที่ท่อไอเสียแล้วเขาอาจจะขับต้องใช้ทักษะสูงขึ้นก็คือใช้ขาซ้ายไปเหยียบเบรกขาขวากดคันเร่งเพิ่มขึ้นเล็กน้อย
อืม ครับ
เพื่อให้รถนั้นผ่านในพื้นที่ที่เป็นน้ำท่วมค่อนข้างลึก
ครับ อืม
แล้วก็มีแรงดันของไอเสียออกที่ท่อไอเสีย
ครับ
ในขณะเดียวกันก็ต้องให้รถคันนี้ไม่ได้หยุดนิ่งขับฝ่าไปให้ได้
อืม
ผมก็อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าถ้าเราเลือกได้นะครับก็คืออย่างแรกสุดก็คือวันนี้เราจะเดินทางไปทางไหนจุดที่เป็นจุดหมายปลายทางท่านอยู่ทางใดนะครับ
อืม ครับ
ฝากเช็คพยากรณ์อากาศคร่าวๆก่อนถ้าเลือกได้ท่านอาจจะต้องเปลี่ยนเส้นทางไหมนะครับเนื่องจากว่าบางครั้งอาจจะมีภาพจำตรงที่ว่า
อืม ครับ
ท่านเคยเห็นภาพจากข่าว
ครับ
จากจุดต่างๆ
อืม
จะทราบได้ว่าถนนเส้นนี้ถ้าฝนตกหนักเมื่อไหร่น้ำท่วมลึกท่านต้องเลี่ยงเลยนะครับอย่าฝ่าไป
อืม อืม ครับ
แล้วก็เส้นที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้แต่ผ่านมาแล้วแล้วต้องผ่านไปด้วย
ครับ
ก็ต้องใช้วิธีที่ว่าก็คือลดภาระเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ตั้งสติให้ดี
อืม ฟังที่พิยุทธ์บอกมาแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของสตินะครับอย่าตกใจและค่อยๆทำตามขั้นตอน
ครับ ครับ ครับ
และคุณจะผ่านไปได้นะฮะแต่ยังไงก็ต้องตรวจเช็คเส้นทางก่อนที่จะขับขี่เพื่อความปลอดภัย
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับผมวันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วฮะกับ Z Street ครับขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu แล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
เอต้องขอขอบคุณ isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ
Z T V Z T V.
และตอนนี้นะคะเออยู่ที่ Home Stew Cafe ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นร้านอาหารนะคะ ที่มีบรรยากาศร่มรื่นมากค่ะคุณผู้ชม นอกจาก indoor ที่เอนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ด้านนอกก็ยังเป็น outdoor ที่เป็นสวนนะคะ เหมาะแก่การมานั่งสังสรรค์เพื่อนฝูง มาคุยงานประชุมงานกันมาทานอาหารอร่อยๆร่วมกันนะคะ ซึ่งอาหารนะคะนอกจากจะมีสตูนะคะ อันโด่งดังตามชื่อร้านแล้วก็ยังมีเมนูอาหารจานเดียวอาหารทานง่ายนะคะ แล้วยังมีเมนูขนมหวานเครื่องดื่มหลากหลายชนิดด้วย วันนี้เอ๊จะมาชิมกันวางอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะ อย่างแรก Pink Mountain ค่ะคุณผู้ชม อันนี้นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นขนมปังนะคะ คล้ายๆ ขนมปังเย็นนั่นเองค่ะ มาลองทานกันเลยนะคะ หวานกำลังดีค่ะคุณผู้ชมไม่หวานเลี่ยนเกินไป จะมีความเปรี้ยวของเจลลี่นะคะคุณผู้ชมมันทำให้แบบตัดกันอร่อยมากๆค่ะ เมนูอย่างต่อมานะคะคุณผู้ชมเป็น cookie dough ค่ะ ด้านล่างนะคะ เป็นคุกกี้ร้อนๆนะคะ แบบอุ่นกำลังดีเลยค่ะ และด้านบนก็จะเป็นไอศครีมช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตชิพที่อยู่ในคุกกี้เนี่ยมันก็จะแบบละลายในปากเลยค่ะ ช็อกโกแลตด้านบนที่เป็นไอศครีมนะคะ มันจะมีความหวาน มีความมัน มีความขมของช็อกโกแลตตัดเล็กน้อยค่ะ เข้ากันได้ลงตัวมากๆค่ะ เมนูอย่างต่อมานะคะ เป็นไอศครีมกะทิบัวลอยค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะเป็นไอศครีมกะทินะคะ แล้วก็มีเม็ดบัวลอย ให้เราวางแซมด้านข้างได้เลยค่ะ ให้ความรู้สึกที่เหมือนเราทานทั้งไอศครีมกะทิ แล้วก็ทานทั้งขนมหวานแบบไทยๆนั่นก็คือบัวลอยค่ะ กะทิที่ราดด้านบนมีความเค็ม มันตัดทำให้เมนูนี้เป็นเมนูขนมหวานที่ไม่เลี่ยนมากจนเกินไปค่ะ มาถึงเมนูเครื่องดื่มบ้างนะคะ ที่นี่มีเมนูเครื่องดื่มหลากหลายชนิดเลยนะคะ วันนี้เอเลือกเป็นเมนูแรกนั่นก็คือช็อกโกมิ้นท์ค่ะคุณผู้ชม มิ้นท์มันจะมีความซ่าค่ะ ช็อกโกแลตจะมีความหวานและมีความขมเล็กน้อยค่ะ ทานแล้วสดชื่นมากๆค่ะ ปิดท้ายด้วยทีรามิสุ coffee ค่ะ อันนี้หลาย layer เลยนะคะ สวยมากๆ หวานแบบอ่อนๆนะคะ แต่จะมีความหอมของกาแฟ คุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบทานกาแฟที่เป็นกาแฟแบบแท้ๆ ห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ ต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชม Home Stew Cafe นี่นอกจากจะโดดเด่นเรื่องของเมนูสตูแล้วนะคะ ยังมีขนมหวานนะคะ มีเครื่องดื่มหลากหลายชนิดอีกด้วย และที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมหาไม่ยากนะคะ ถ้าคุณผู้ชมวิ่งมาที่ถนนประชาชื่น ข้ามคลองประปามาก็จะเจอหมู่บ้านประชานิเวศหนึ่งเลี้ยวซ้ายเลียบคลองประปาแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆประมาณ สองร้อย เมตร ก็จะเจอร้านอยู่ฝั่งซ้ายมือ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน ZTV ยังมีมารออัปเดตอีกมากมาย เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ
Z T V Z T V.
ท้ายรายการกับช่วง Z News วันนี้เอก็มีข่าวสารดีๆมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคยค่ะ
Great Wall Motor ประเทศไทยเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนเข้าเยี่ยมชม Great Wall Motor Partner Store จรัญสนิทวงศ์หนึ่งในศูนย์บริการครบวงจรของ Great Wall และเป็นหนึ่งใน Great Wall Motor Partner Store ที่เริ่มเปิดให้บริการแล้ว Partner Store ที่ Great Wall Motor เปิดร่วมกับพันธมิตรทางธุรกิจจะมีการออกแบบพื้นที่ คอนเซปต์และฟังก์ชันการใช้งานที่ใกล้เคียงกับ Direct Store แต่จะเป็นการพลิกโฉมและให้คำนิยามใหม่ให้กับพันธมิตรทางธุรกิจของ Great Wall Motor ที่จะไม่ได้เป็นเพียงดีลเลอร์หรือผู้แทนจำหน่ายอีกต่อไป แต่จะมาร่วมเป็น partner หรือหุ้นส่วนธุรกิจในการเป็นผู้ให้บริการที่พร้อมส่งมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับผู้บริโภคและลูกค้าอย่างแท้จริงค่ะ Great Wall Motor Partner Store จรัญสนิทวงศ์มีความทันสมัย เน้นพื้นที่ใช้สอยเป็นอาคารรวม ในบรรยากาศโปร่ง โล่งสบาย จอดรถสะดวกเพื่อรองรับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ พร้อมกันนี้ยังมีศูนย์บริการและ service รถยนต์แบบครบวงจร เช็คระยะ ซ่อมสี และให้ทดลองขับได้ Great Wall Motor ยังได้แสดงถึงความพร้อมของการให้บริการกับ Great Wall Motor Partner Store พระราม ห้า ที่เปิดให้บริการแล้ว และได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้า Great Wall Motor วางแผนจะเปิด Direct Store ซึ่งรวมไปถึง Partner Store รวมทั้งสิ้น สามสิบ แห่ง ภายในสิ้นปี โดยแบ่งเป็น Direct Store สิบ แห่ง และ Partner Store ยี่สิบ แห่ง ทั้งหมดนี้ถือเป็นการตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นจริงจัง และจริงใจของ Great Wall Motor ในการนำเสนอการส่งมอบผลิตภัณฑ์ และบริการที่ดีที่สุดให้กับคนไทย ควบคู่ไปกับการยกระดับอุตสาหกรรม และเศรษฐกิจไทยให้ก้าวไกลและเติบโตต่อไปอย่างยั่งยืนค่ะ บริษัท Millennium Auto Group จำกัด ในเครือบริษัท Millennium Group Corporation Asia จำกัด หรือ เอ็ม จี ซี Asia หนึ่งในผู้นำด้านการค้าปลีกรถยนต์และธุรกิจที่เกี่ยวข้องแบบครบวงจร จัดกิจกรรม Goodwill Driving ปฏิบัติการประสานใจร่วมสู้ภัยโควิด สิบเก้า ด้วยการมอบเวชภัณฑ์และสิ่งของจำเป็นแก่บุคลากรทางการแพทย์และกลุ่มผู้ป่วยครั้งนี้ได้เชิญตัวแทนสื่อมวลชนมาร่วมกิจกรรม ได้จัดขบวนรถ bmw mini อาทิ Mini Cooper เอส อี รถไฟฟ้าไร้มลพิษจากตระกูล mini พร้อมมอเตอร์ไซค์ bmw Motorrad รวมกว่า สิบห้า คัน บรรจุเวชภัณฑ์และสิ่งของจำเป็น ส่งมอบแก่บุคลากรทางการแพทย์ และกลุ่มผู้ป่วยณโรงพยาบาลบุษราคัม โดยเชื่อว่าสิ่งที่ตั้งใจทำนี้จะเป็นอีกแรงที่ช่วยให้สังคมแข็งแรงและน่าอยู่ขึ้น ส่งผลดีต่อประเทศโดยรวม กิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของความมุ่งมั่นในการให้ความช่วยเหลือคนไทยและสังคมไทยอย่างต่อเนื่อง พร้อมตั้งมั่นจะยังคงดำเนินกิจกรรมเพื่อสังคมในรูปแบบต่างๆ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือให้คนไทยก้าวผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เอ๊ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆ ร้านฉลองในโครงการช่างชุ่ย สวัสดีค่ะ